ปตท.สผ.เกษตรยุคใหม่ หัวใจพอเพียง
ปตท.สผ.เกษตรยุคใหม่หัวใจพอเพียง ช่วงสัมมาอาชีพ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะพี่
ครับผมถ้าในของเพจนะครับผมจะใช้คำว่าจิตรกรภูธร พลหาดเสี้ยว
อืม
บางคนว่าอ่านทำไมต้องใช้คำว่าจิตรกรพวนคือแบบเหมือนกับคล้ายๆแบบเปรียบเสมือนง่ายๆคือศิลปินบ้านนอกที่อยู่ต่างจังหวัด
จ้ะ อืม จ้ะ
อะไรประมาณนั้น
คือที่นี่เนี่ยต้องบอกว่ารากฐานดั้งเดิมของคนเราเป็นคนไทยพวน
ครับ ฮะใช่เป็นคนไทยพวนถูกต้อง
ค่ะ ก็เป็นคนไทยพวนฉะนั้นในเรื่องของ เอกลักษณ์แล้วก็ความเป็นคนพื้นถิ่นที่เนี่ยเราอยากให้ลูกหลานนะคะได้ร่วมกันสืบสานหรือว่าได้เห็นถึงคุณค่า
ครับใช่
ของบรรพบุรุษของเรานะคะชาวไทยพวนที่อำเภอศรีสัชนาลัยฉะนั้นพี่ก็ใช้ชื่อก่อนให้ทุกคนว่าเอ้ยใครเป็นเชื้อสายไทยพวนจะได้ลองมาดู
ใช่ใช่ใช่ อ่ะใช่ คือมันจะได้แล้วคือเหมือนว่าเป็นการสืบทอดและ
เออ
สืบสาย
จ้ะ
วัฒนธรรมของพวนไปในตัว
อืม
โดยการถ่ายทอดจากภาพวาด
ก็แล้ววันนี้เสน่ห์ต่างๆที่เราพยายามถ่ายทอดออกมาเป็นงานศิลป์ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะผ่านงานวาดงานระบายสีของพี่ตุ่นคืออยากจะถามว่าเอ๊ะงานศิลป์ที่เราเห็นกันมากมายเหล่านี้เนี่ยค่ะเขาเรียกงานศิลป์เหล่านี้ว่าอะไรคะ
ครับ ครับ ส่วนภาพนี้คือเป็นการภาพด้วยผงกาแฟสำเร็จรูป
อืม
ซึ่งเป็นกาแฟที่เราใช้ทานกันปัจจุบันนี่แหละ
ที่เห็นเห็นนะคะแล้วแต่ยี่ห้อนะคะมันจะมีความเข้มความจางแตกต่างกันไหมพี่
ใช่ ไม่เหมือนกัน ใช่ใช่ใช่
<laughs> เราศึกษามาแล้วใช่ไหมว่ามัน
ใช่คือยี่ห้อหนึ่ง
อืม
ให้คุณภาพคือสีเข้ม
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
อีกยี่ห้อหนึ่งใช้ สีจางอีกยี่ห้อหนึ่งใช้สีจางไปอีกอะไรเงี้ยก็คือปรับเอา
ค่ะ ค่ะ อ่า
ปรับเอาคือบางครั้งคือเราไม่ได้ใช้ว่าใช้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อเดียวที่ว่า
ค่ะ
จะมา ทำวาดภาพวาดอะไรเงี้ย
อ่า
แต่เราก็ใช้หลายๆยี่ห้อ
ค่ะ
บังเอิญมันมีอยู่ช่วงหนึ่งคือผมเอาผลงานนะครับ ไปให้ศิลปินที่เป็นเขาเป็นระดับอาจารย์
ค่ะ
เขาให้คำแนะนำของผมตรงที่ว่าเมื่อก่อนผมจะใช้ยี่ห้อเดียว
อืม
เขาให้คำแนะนำคุณลองไปศึกษากาแฟของยี่ห้ออื่นๆแล้วเอามาลองดู
อืม
ว่ามันจะให้ความลึกภาพลึกเพื่อภาพตื้นแบบมีมิติขึ้นใช่ใช่
มันจะดูมีมิติ อืม
คือผมก็เลยจำจากตัว ศิลปินท่านนั้นแหละแต่เขาเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วเนาะ
เออจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีความโดดเด่นของแต่ละยี่ห้อกาแฟไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่
อืมก็เรียกได้ว่าได้เทคนิคตรงนี้มา
ก็เลย ใช่ก็เลยจากคำแนะนำของอาจารย์
ค่ะ
ผมก็เลยเอามาศึกษา
จ้ะ
แล้วก็มาปรับจนถึงทุกวันเนี่ยคือภาพแต่ละภาพที่ผมออกไปเนี่ยจะมีความลึก
ค่ะ
ถามว่าใช้ยี่ห้อเดียวไหมบอกไม่ใช้
อืม
ผมใช้ทั้งหมดหนึ่งภาพของผมเนี่ยอาจจะใช้กาแฟในประเทศไทยอ่ะ
อืม
รวมอยู่ในนั้นอ่ะ
โอ
คือหนึ่ง้ภาพผมเอายี่ห้อนี้หน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ยี่ห้อนั้นหน่อยหนึ่งในประเทศไทยอ่ะมีกาแฟที่ทั้งหมดเท่าไหร่
ค่ะ โหพี่คะ
อืม
สมมุติว่าเจ้าของยี่ห้อกาแฟเนี่ยเขาอยากจะได้ภาพอย่างเงี้ยเขามาบอกว่าพี่ช่วยวาด รูปสักรูปหนึ่งโดยใช้แบบยี่ห้อของผมนี่ถือได้ว่าเป็นช่องทางสร้างรายได้ให้นะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะเจ้าของกาแฟ
<laughs> ก็ อืม ถ้าได้เนาะ
แล้วจริงๆเจ้าของกาแฟอ่ะพี่ไหนๆพี่ก็ใช้กาแฟในการวาดภาพแล้วอะ
อืม ได้
พี่ช่วยใช้ยี่ห้อผมหน่อยนะแล้วเราดูซิว่างานศิลป์จะออกมาเป็นแบบไหนอ่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะเออค่ะ
อืม เออ ใช่ใช่ใช่
พูดถึงเรื่องของ สิ่งที่พี่ทำอยู่นะตรงเนี้ยนานหรือยังคะในเรื่องของการใช้กาแฟมา
ครับ ถ้าพูดถึงการวาดภาพเนี่ย
อืม
ผมวาดภาพมานานแล้วโอ้เกือบ10 กว่าปี
อ
20 กว่าปีอะไรละ
ืมค่ะ
คือตั้งแต่เรียนจบมาใหม่ๆละ
ค่ะ
แต่เนี้ยคือไอการศึกษาตรงเนี้ยด้วยความบังเอิญคือสมัยก่อนอ่ะผมจะเรียนจบปุ๊บผมก็ทำงานที่กรุงเทพมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง ปีไหนผมไม่ทราบเขาเรียกว่าฟองสบู่แตก
ค่ะ
นั่นนะคือคนที่ทำงานกรุงเทพอ่ะกลับมาอยู่บ้านหมด
อืม ในยุคสมัยต้มยำกุ้งไหมพี่
ประมาณนั้นแหละเอ้ยก่อนอีกมั้ง
โอเค โอ้ก่อนอีกเหรอคะ
น่าจะก่อนนะน่าจะก่อนต้มยำเพราะตอนนั้นเขาเรียกว่าอะไรฟองสบู่แตกฟองสบู่แตก
อ๋อ ค่ะ
มันก็เกือบ10 กว่าปีแล้ว10 20 ปีแล้ว
ค่ะอืม
คือแต่เนี้ยคือเรากลับมาบ้านแล้วปั๊บเราจะทำอะไร
อืม
จะใช้ชีวิตยังไง
ค่ะ
เพราะว่ามันแตกต่างกับที่เราเคยทำอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็เลยปรับชีวิตว่าเออเราก็มี ถนัดด้านนี้นะ
อืม
อะไรด้านเนี้ยเราก็เลยฝึกคือไม่ได้ฝึกหรอกคือนั่งวาดไปเรื่อยๆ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 จนวันหนึ่งก็บังเอิญมีลักษณะอย่างนี้แหละเขาสนใจว่าเอ๊ะทำไมเราต้องวาดด้วยกาแฟเพราะว่ามันไม่มีใครวาดกาแฟ
ค่ะ อืม
ส่วนมากเขาจะเป็นสีน้ำ
ค่ะ
ใช่สีอะคริลิก
สีนิยมตามท้องตลาด
สีน้ำมัน
อืม
สีชอล์กอะไรประมาณเนี้ยอีกนั่นแหละคือศิลปินอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นอาจารย์เหมือนกันเขาบอกว่าถ้าคุณอยากเป็นศิลปินสร้างงานให้คนรู้จักคุณต้องคิดค้นหาเอกลักษณ์ ตัวตนของคุณ
อืม อืม
ให้เจอ แล้วก็มุ่งหน้าเดินไปตรงนั้นจะเป็นยังไงก็ไปละไปอย่างนั้นแหละไปเรื่อยๆจนให้มัน สักวันหนึ่งเขาบอกสักวันหนึ่งคุณก็จะประสบความสำเร็จ โดยปริยาย
อืม ศิลปินของเรานะคะจะโด่งดังเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามันต้องผ่านอะไรมาหลากหลายเนาะพี่บางคนก็ล้มลุกคลุกคลานบางคนก็ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอนนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ตุ่นของเราด้วยศิลปินพื้นบ้านนะคะที่
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
รังสรรค์สิ่งสวยๆนะคะให้เราได้เห็นกันในโลกใบนี้เพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยของเราภาพที่พี่นำมาวาดโดยส่วนใหญ่
ครับใช่ คือ ส่วนใหญ่ผมจะเอาวิถีชีวิตของคนพวน
อ๋อ
บ้านหาดเสี้ยวนี่แหละจะเป็นตัวเมนหลัก
อืม
โดยที่ว่าบางทีเอาสิ่งที่เด็กๆสมัยเด็กๆอ่ะที่เราเคยเจอแล้วปัจจุบันนี้มันไม่มี
เหมือนเป็นภาพจำในอดีต
ใช่ความจำของในอดีต
อืม
คือลึกฟื้นมาเพื่อให้คนรุ่นหลังเขามาได้ศึกษาดูว่า สมัยก่อนบ้านเรามีเหรอ
ค่ะภาพต่างๆที่เราวาดออกมาพี่ตุ่นคะบอกได้ไหมว่าจริงๆแล้วราคามันประมาณสักเท่าไหร่ยังไงในแต่ละขนาดในแต่ละรูปอย่างเงี้ยค่ะ
คือ ครับคือหนึ่งรูปมันแล้วแต่ขนาดบางทีขนาดเล็กมันก็ราคาถูกลงไปนิดนึง
อืม ค่ะ
ขนาดกลางก็เพิ่มราคาอีกนิดนึงถ้าขนาดใหญ่ๆก็เพิ่มอีกราคาอีกนิดนึง
ค่ะ
คือสูงสุดแล้วของผมอะจะอยู่ประมาณแค่ 5,000 ถึง 6,000
โอ้
เต็มที่ละ
พี่เราใช้เวลาวาดนานไหมอ่ะ
ถึง ก็ประมาณ เดือน2 เดือนก็มี
โอ้โหกว่าจะได้เงินแต่ละภาพ
ครับใช่ใช่ใช่
อดทนสูงเหมือนกันนะพี่นะ
<laughs> แหมมันก็ต้องอย่างนั้นแล้วเนาะ
เนาะอดทนสูงเหมือนกันในเรื่องของการทำงานของเรานะคะ
อืมอืม ครับ
ภาพแต่ละภาพเนี่ยพอเราใช้ในเรื่องของสีที่มันเป็นของกินอะเอาพูดง่ายๆกาแฟ
อือหือ
มันมีเรื่องของอายุของภาพไหมคะหรือการเก็บรักษายังไง
เออ ก็20 ปีขึ้น
อืม
ตัวนี้นะก็เหมือนภาพสีน้ำเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
สีน้ำก็ถ้าเกิดเป็นยี่ห้อดีๆสีดีๆ ที่เมืองนอกสั่งเมืองนอกมาทำอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็จะอยู่นาน
อืม
แต่อย่างสีกาแฟเนี่ยก็20 ปี30 ปีขึ้น
ค่ะ ใครที่ชื่นชอบงานศิลปะแบบนี้นะคะแล้วอยากจะได้เป็นเจ้าของผลงานติดต่อได้ที่ไหนได้บ้างคะพี่
ของผมก็จะมีผมเพจก็คือจิตรกรภูธรพลหาดเสี้ยวกับอีกเพจหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นการ
ค่ะ
โชว์ผลงาน
อืม
โดยผลงานของผมทั้งผมจะใช้ชื่อว่าคนศิลป์ศรีสัชนาลัยไอ้ตัวนี้เข้าไปได้เลย
ค่ะ
ปตท.สผ.เกษตรยุคใหม่ หัวใจพอเพียง